Up Buy คืออะไร เทรนขาขึ้น ให้เราโฟกัส buy นะครับ เทรนขาขึ้นลักษณะหรือว่า pattern เขาเป็นยังไง ให้จำไว้อย่างนี้ ลักษณะนะครับของราคาที่เป็นขาขึ้นนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นจากเขาได้เลยก็คือนะครับ ในสวิงที่2นะสวิงเวลานับสวิงเนาะนับอย่างนี้สวิง1สวิง2นะครับ ในสวิงที่ 3 ผมขอพูดว่าสวิงที่ 3 แล้วกันนะ3และ 4 ตรงนี้นะครับ ดูจุดที่ผมวงกลมไว้นะ <coughs> สมมุติไอ้นี้มันเพิ่งลงมาเนาะในสวิงที่ 3 และ 4 ที่มีการยก high เหนือ high เดิมนะครับ หรือเรียกว่ามี new high เนาะ high คืออะไรครับ high คือสูงนะครับ new high คือจุดสูงสุดใหม่นะครับ จุดสูงสุดใหม่เหนือ high เดิมก่อนหน้า เลข 1 ครับ นี่คือจุดสูงสุดเดิม เลข 3 คือจุดสูงสุดใหม่ที่เกิดขึ้น รู้ได้ไงครับ ก็นี่ไง ถ้าเป็นกราฟอะนะครับ มันจะเป็นแท่งเขียวขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คือการ confirm ขาขึ้น1 step นะฮะ นี่คือ1 confirm นะ คือมี new high นะครับ step ที่2นะครับ คือดูเลข 4 นะครับ เลข 4 คือ higher low นะครับ มันจะศัพท์เฉพาะไปไหมนะอ่ะเขียนไว้ก่อนแล้วกัน คือ low เดิมอ่ะมันต้องยกสูงขึ้นนะครับ เราต้องรอสวิงอย่างนี้ก่อนนะ low เดิมมันต้องยกสูงขึ้นนะครับ ยกสูงกว่าอะไร เราเอาอะไร เราเอา 4 เทียบกับ 2 ครับ โอเคไหม อยากรู้ว่าไอเนี้ยสูงไม่สูง เอามาเทียบกับไอสวิงนี้ โอเคไหม ถ้า 4 มันสูงกว่าเลข 2 เนี่ย เราเน้น buy ได้เลย โอเคไหม เราเห็น confirm อันที่ 2 แบบนี้ เรารู้เลยว่าเราต้องเล่น buy แล้ว